นี่ค่ะวันนี้เราก็จะมาแพ็คพัสดุของแต่ละคนเลยนะนี่สองพัสดุนี้นะคะจะส่งวันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะส่งวันนี้ทั้งคู่เลยนะคะโอเค ก็มาดูกันเลยเนาะว่าเขาสั่งอะไรกันไปนะคะ ออเดอร์แรกนะก็จะสั่งไปเป็นนี่นะคะสกุชชี่แบบนี้จำนวน5ชิ้นนะคะเดี๋ยวเราจะนับให้ดูเนาะ นี่นะคะก็1 2 3 4 5นะคะจะเป็นสกุชชี่จิ๋วนะ5ชิ้นนะคะโอเคแล้วเราก็ใส่ของแถมลงไปนะอันนี้จะเป็นของแถมที่สั่งมานะคะโอเคเราก็ใส่ลงไปในนี้นะคะแล้วก็ ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะแล้วก็ปิดกล่องกันเลยเนาะเดี๋ยวขอ drop กล่องตอนปิดกล่องเสร็จแล้วก็ ติดสกอตเทปเสร็จเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็โอเคค่ะออเดอร์นี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะของพี่ของคนนี้เลยนะนิวสโรชานะคะโอเคแพ็คเสร็จแล้วนะต่อมาก็จะเป็นของน้องคนนี้นะคะที่ชื่อ เพชรนภานะคะโอเคน้องจะสั่งเป็นสกุชชี่เมนไป1ชิ้นนะคะแล้วก็ เราก็ใส่ของแถมไปเหมือนเดิมนะคะเป็นซองสุ่มของแถมเนาะ แล้วก็ใส่ การ์ดขอบคุณของทางร้านไปนะคะ แล้วเราก็ ไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเคค่ะของคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะขอบคุณนะคะสำหรับ2ออเดอร์เนาะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เรามาแก้พัสดุหนึ่งนะตอนแรกเราเขียนไว้ว่าเขตบึงเขตคลองกลุ่มแล้วก็เขตบึงเขตคลองกลุ่มใช่ไหมอันนี้คือเราเปลี่ยนมาเป็นเขตบึงกลุ่มแล้วนะ เมื่อตะกี้คือเขียนผิดไง รีบนะคะก็โอเค แก้ไขให้แล้วนะ